สวัสดีครับ ครูชวลิต ผม นายธนดล ดุจจานุทัศน์ เลขที่สี่ ห้องม ห้าทับหนึ่ง วันนี้นะครับ ผมก็จะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ที่ผมได้ค้นคว้ามา ในหัวข้อเรื่องบ่อเกิดศาสนา ในมในโลกของมนุษย์เรานั้นนะครับ จะมีความเชื่อมากมายหลายยุคหลายสมัย ความเชื่อของกลุ่มคนต่างๆ และสภาพแวดล้อมที่เกิดในกลุ่มคนนั้นๆ จนเกิดความเชื่อดั้งเดิมเก่าแก่ จนกลายมาเป็นวัฒนธรรม ประเพณีที่สืบทอดต่อกันมา แต่อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีความเชื่อประเพณีประเพณีต่างๆ ที่ได้สูญหายไปเช่นกัน ตามกาลเวลา และศาสนานั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร อย่างแรกที่ผมได้ค้นคว้ามานั้นก็คือ ความไม่รู้ เมื่อมนุษย์ได้พบเจอกับปรากฏการณ์ต่างๆในธรรมชาติ ซึ่งแน่นอนครับ มนุษย์ในสมัยนั้นไม่รู้ว่ามันคืออะไร เกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อไม่รู้ทำให้มนุษย์เริ่มเกิดความกลัวในพลังของธรรมชาติ และพวกเขาคิดว่าจะต้องมีสิ่งมีชีวิตเป็นผู้กระทำ พวกเขาต้องการความช่วยเหลือจากธรรมชาติ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีอำนาจเหนือเขา เพื่อช่วยให้มนุษย์อยู่รอดไม่มีภัยต่อต่อไปนั่นเองครับ อย่างที่สองก็คือความกลัว แน่นอนครับว่าเมื่อมนุษย์นั้นไม่รู้ว่าสิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมถึงต้องเกิดขึ้น มนุษย์นั้นจึงเริ่มเกิดความกลัวกับสิ่งเหล่านั้น มนุษย์ทำการกราบไหว้บูชาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องตนเองจากภัยต่างๆ ด้วยการทำพิธีต่างๆ ทำให้มนุษย์เริ่มมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ สาม เกิดความเชื่อและความศรัทธา เมื่อมนุษย์เชื่อและเลื่อมใส ในสิ่งที่ตนคิดว่ามีอำนาจอยู่จริงๆ ที่สามารถดลบันดาลให้ได้รับความคุ้มครองต่างๆ หรือขอสิ่งใดให้ได้เช่นนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ ทำให้มนุษย์มอบกายถวายตน ด้วยความจงรักภักดี จึงกลายให้เป็นมูลเหตุที่ทำให้เกิดศาสนาครับ อย่างสุดท้ายอย่างที่สี่นะครับ ก็ความรู้ ความอยากรู้เหตุผล เมื่อมนุษย์เริ่มมีปัญญา ทำให้อยากรู้เหตุผลของการเกิดขึ้นของสิ่งต่างๆ ว่าสิ่งนี้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมเราเกิดมาแล้ววันหนึ่งเราก็ต้องตายไป ทำไมฟ้าถึงผ่า ทำไมฝนถึงตก ทำไมถึงเกิดพายุ เป็นต้น ทางนี้แล้วนะครับ อาจจะยังมีอีกหลายเหตุผลที่ทำให้เกิดศาสนาขึ้น เพราะศาสนาเนี่ยมีมากมายหลายศาสนา หลังจากนั้นนะครับ คนก็เริ่มที่จะตั้งกฎเกณฑ์ ระเบียบข้อบังคับของศาสนา คำสั่งสอนของศาสนานั้นๆ เพื่อที่จะช่วยขัดเกลาจิตใจของคนในสังคม ให้ละอายต่อความชั่ว ทำให้ศาสนานั้นมีความสงบสุขขึ้น นั่นเองครับ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ